Happy, happy, happy life. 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 สุขกับในวันนี้ยิ้มให้วันต่อไปโอบล้อมด้วยรักและจับมือกันไว้เพราะรักนั้นล้นใจ Happy Life กับคุณดี
ช่วง Lucky Meal สุขภาพกับราศีเรามาพบกับอาจารย์ธิดาอุมาพรนะคะ รหัส 623 h o r o w เป็นศาสตร์ไพ่ยิปซีเป็นศาสตร์ไพ่ Oracle เลข 7 ตัว 4 ฐานเขาเรียกว่าไพ่เทวันนพฤทธิ์เรามาดูกันสิว่าเราจะเสริมดวงอย่างไร ให้มีแต่ความรุ่งโรจน์สำหรับคนทั้ง 7 วันนี้ค่ะ ช่วงครัวคุณหรีดเมนูวันนี้เขาเรียกว่า OKINAWA Salad ค่ะที่น้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นของ QP นั้นเนื้อครีมจะเข้มข้นมาก และหอมกลิ่นงาคั่วเลยค่ะทำง่ายมากแล้วอร่อยอินเตอร์ค่ะ ช่วง Happy Tip เคล็ดลับความสุขคุณผู้ชมค่ะ พลังงานนั้นเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมนุษย์ แต่ใช้แล้วมันหมดไป พลังงานทดแทนจึงเป็นหนึ่งในทางออกที่น่าสนใจมากๆ แต่จะมีอะไรบ้างที่ประชาชนอย่างเราพอที่จะทำได้อยากชวนค่ะ ติดตามในช่วง Happy Tip เคล็ดลับความสุขค่ะ ช่วงขับขี่ปลอดภัยไปกับปภ.กับ 6 พฤติกรรมเสี่ยงที่เราควรหลีกเลี่ยงเมื่อขับขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ
ช่วง Lucky Meal สุขภาพกับราศีสนับสนุนโดยกะทิ100%ตราอร่อยดี
สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ เรามาพบกับรายการ Happy Life กับคุณหรีดนะคะ ทุกๆเช้าวันเสาร์นะคะ และวันนี้หรีดอยากจะฝากเรื่องราวดีๆนะคะ ที่มีสาระผ่านรายการ Happy Life กับคุณหรีด เริ่มกันในช่วงแรก Lucky Meal สุขภาพกับราศีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณหมอคะเรามาพบกับอาจารย์ธิดาอุมาพยากรณ์รหัส 623 h o r o r เป็นศาสตร์ไพ่ยิปซีไพ่ Oracle เลข 7 ตัว 4 ฐาน ไพ่เทวานพฤทธิ์เรามาดูซิว่าเสริมดวงอย่างไร ปัง แล้วก็มีแต่ความรุ่งโรจน์สำหรับคนทั้ง 7 วัน
คนที่เกิดวันอาทิตย์ วันพฤหัสบดีนะคะ ให้เสริมด้วยการทำบุญปล่อยสัตว์น้ำตามกำลังวันเกิดค่ะ
ค่ะ
เช่น เกิดวันอาทิตย์ตามกำลังวัน6อาจจะปล่อยสัตว์น้ำจำนวน 6 ตัว
ค่ะ
ปล่อยปลา 6 ตัว บางท่านอาจจะบอกว่าอาจารย์เปลี่ยนเลข 6 ได้ไหมคะ 6 มันคือ6อะค่ะ เปลี่ยนได้ เปลี่ยนเป็นเลขมงคลก็ได้ค่ะ เป็นเลข 9
ค่ะ
ปล่อยสัตว์น้ำเป็น 9 ตัวแทนก็ได้ค่ะ ต่อมาวันพฤหัสนะคะ ตามกำลังวันของคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยคือ
ค่ะ
19 ให้ปล่อยสัตว์น้ำจำนวน
ค่ะ
19 ตัว อาจารย์แนะนำนิดนึงว่าให้ปล่อยปลาหน้าเขียงปลาที่กำลังจะถูกฆ่า ให้สิ่งใดไม่เท่ากับการให้ชีวิตค่ะอานิสงส์ผลบุญนี้จะส่งเสริมให้เรามีความสำเร็จในหน้าที่การงาน
ค่ะ
มีความรุ่งโรจน์และปัง โดยเฉพาะสุขภาพจะแข็งแรงค่ะ ถัดมานะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์เนี่ยอาจารย์จะให้ไปขอพรต่อองค์พระราหู เปลี่ยนดวงชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดี เปลี่ยนจากดวงตกให้เป็นดวงดี ชีวิตมีแต่ความรุ่งโรจน์ให้เตรียมนะคะ เครื่องเซ่นไหว้กับองค์พระราหูนะคะ เตรียมของไหว้ค่ะ เป็นของดำ8อย่าง 12 อย่าง
ค่ะ
จุดธูป8ดอกหรือ 12 ดอกก็ได้นะคะ
ค่ะ
ให้ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเรา
ค่ะ
สิ่งใดที่ไม่ดีที่ติดตัวเราเนี่ยขอให้ท่านช่วยกระจัดปัดเป่า และขอให้เกิดสิ่งดีๆ เกิดขึ้นกับเราให้เป็นสิริมงคลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินโชคลาภความรักและสุขภาพ ถัดมาค่ะ คนที่เกิดในวันอังคารและวันเสาร์
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์แนะนำให้เติมน้ำมันตะเกียงจุดประทีปก่อนเติมน้ำมันนะคะ ก่อนเทน้ำมันลงไปเนี่ยอาจารย์ให้แนะนำให้ตั้งจิตอธิษฐานก่อนนะคะ ขออานุภาพแห่งบุญนี้จงเติมพลังชีวิตที่ดี มีแสงสว่างแห่งปัญญา เติมเงินเติมทอง เติมโชควาสนา
เอาละค่ะวันนี้อาจารย์ธิดาก็ได้บอกเราแล้วนะคะว่าแต่ละวันเนี่ยควรจะทำอะไรเพื่อจะได้เสริมมงคลให้ปังดังชีวิตรุ่งโรจน์ก็ต้องขอบคุณอาจารย์นะคะ
Happy Life กับคุณหรีด
ช่วงครัวคุณหรีด
สนับสนุนโดย คิวพี มายองเนส
เจเล่บิวตี้กลิ่นอาซาอิเบอร์รี่ คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น
ช่วงครัวคุณหรีดเมนูวันนี้ OKINAWA Salad โอกินาวาสามารถรับประทานที่ไทยแลนด์ไม่ต้องไป Japan แล้วยิ่งมะระหลายคนกลัวขมวันนี้เอาเคล็ดลับคุณหรีดไปไม่ขม เรามาเริ่มหั่นมะระกันก่อนจะทำอย่างไรไม่ให้ขมแน่มะระผัดไข่หรีดก็อร่อยนะและหรีดก็ใส่นี่ค่ะ กระเทียมดอง มันก็จะทำให้ความขมลดลง มะระต้องเลือก นะคะไม่ใช่เบาจนเกินไปและต้องมีลวดลายเยอะๆถ้าลวดลายบางๆขมชัวร์ไม่ได้นะ มาเราเลือกมีดก่อน มีดก็สำคัญ ถ้ามีดคุณไม่คมคุณไปหั่นมะละคุณสลดและขมมากขึ้นกว่าเดิม เราจึงต้องเลือกมีดที่ใช่ Vegetable Knife KR 7 นิ้ว มีดตรานกเพนกวินรุ่นคิงสตันกรรมวิธีชุบแข็งของเขาติดลบ100 องศา เรียกว่า Ice Harden ทำให้มีดความแข็งแข็งแรงทนทานคมยาวนาน จริงๆขมหวานเป็นลมขมเป็นยา แต่ขมมากเราไม่ชอบ ดังนั้นวันนี้ลีจะมาบอกสูตรว่าเอาละไม่ขมมากไม่ต้องกังวล ไปแบบนี้เลยบางบาง เอาละไอ้ตรงนี้ไม่เอาไอ้นี้ขมจริง ไม่เอา นำนี่ ตึ้ม ไปยังไงต่อ ใส่เกลือลงไป เกลือนี้ต้องเป็นเกลือ sea salt ของง่วนสุนตรามือที่หนึ่ง ใส่ลงไปเยอะๆ นี่เลย ขยำลงไป เอาขมของไอ้เจ้ามะละ ออกไป ไม่ใช่แป๊บเดียวคอยสักพักหนึ่ง หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาเนี่ยไปในน้ำร้อนเดือดพล่าน ใส่เกลืออีก ไปใส่เกลือในน้ำเดือดๆนำเจ้ามะระนี้ เกลือลงไปสักพักละ คลุกเบาๆ เบามาก นินจาเลย แล้วลง ตุ้ม เมื่อมะระใส่ลงไป น้ำมันสยบไม่เดือด คอยแป๊บ น้ำต้องเดือดนะจ๊ะ ปิดฝาเลย คุณต้องเดือด ไม่เดือดจะขึ้นขมค่ะ นี่เดือดเดือดแบบนี้เลย โอ้ เห็นไหม ไม่คนด้วย มาเลย สีสันมะละสวยงาม คุณหนูคุณน้องทั้งหลายแหล่คุณวัยรุ่น คุณอาจจะไม่เคยกินมะละที่หวานเลย ลองทำตามคุณหลีดนะจ๊ะ เสร็จปั๊บ เราต้องฉลับกุ้งหน่อยนะจ๊ะ นี่ ประมาณนี้ ไม่งั้นกุ้งจะตัวใหญ่จนเกินไป ลงไป ปึ๊บเห็นไหมมีดของตรานกเพนกวินรุ่นคิงสตันเนี่ยเขาจะมีความคมมาก เรานำกุ้งที่เราลวกแล้วนะคะผ่าครึ่ง เสร็จปั๊บไก่ฉีกลงไป แล้วนี่แหละค่ะวันนี้พระเอกของเรา น้ำสลัดคิวพีโฉมใหม่ อร่อยเหมือนเดิม น้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่น ว้าว หอมเหลือเกิน คิวพีโฉมใหม่ เนื้อครีมเข้มข้น หอมกลิ่นงาคั่ว สามารถทำเมนูได้หลากหลาย สลัดผัดราดจิ้มจุ่มได้หมดเลย ใส่ลงไป โอ้โห แม่เจ้า หอมงาคั่วมาก คลุกกันไว้เลย ชิมหน่อยสิเพราะเขาบอกว่าโฉมใหม่ คิวพีโฉมใหม่ แต่อร่อยเหมือนเดิมนะจ๊ะ หอมงาคั่วมากไม่ต้องทำอะไรเลยนี่สลัดลงไปเลย นี่ผักครอสก็ดีมะเขือเทศ นี่เลยนะจ๊ะซูกินี่ลงมา ตามด้วยวากาเมะสาหร่ายญี่ปุ่นมันจึงชื่อว่า OKINAWA Salad ไงล่ะมาละมาแล้วนี่เลย น้ำหลีดยังไม่บีบเลยเห็นไหมเพราะมะละเขาห้ามยุ่งกับเขามากเกินไป นี่เพราะว่าน้ำที่เรามานั้นเป็นน้ำสุกจ้า เสร็จปั๊บนี่ราดลงไปบนนี้ แทงแทงแทง หอมงาคั่วเหลือเกิน เมนูนี้อร่อยด้วยสุขภาพได้ชัวร์ปึ้งไข่กุ้งท็อปปิ้งลงไป ไข่กุ้งตามมาด้วยสาหร่ายเส้นเส้น เห็นไหม นี่ตามมาด้วยงาคั่ว เสร็จเรียบร้อย OKINAWA Salad ขาดเขาไม่ได้นะจ๊ะน้ำสลัด QP โฉมใหม่อร่อยเหมือนเดิมน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นเมนูวันนี้อร่อยไม่ธรรมดาอร่อยเลิศค่ะ
Happy Life กับคุณหรีด
ช่วง Happy Tips เคล็ดลับความสุข สนับสนุนโดย
ปตท. จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
ช่วง Happy Tip เคล็ดลับความสุขคุณผู้ชมคะเพราะไอ้เจ้าพลังงานคือสิ่งที่ใช้แล้วมันหมดไปเลยทุกฝ่ายทั่วโลกจึงต้องช่วยกันคิดค้นหาแหล่งพลังงานทดแทนขึ้นมาซึ่งเจ้าพลังงานทดแทนหมายถึงพลังงานที่ใช้ทดแทนเชื้อเพลิงประเภทน้ำมันซึ่งเป็นแหล่งพลังงานหลักที่ทั่วโลกนิยมใช้ในปัจจุบันพลังงานทดแทนแบ่งได้เป็น2ประเภทตามแหล่งที่มาของพลังงานอันได้แก่พลังงานทางเลือกเรียกว่า alternative energy คือพลังงานที่ได้จากแหล่งฟอสซิลอื่นๆที่ไม่ใช่น้ำมันได้แก่ถ่านหินค่ะก๊าซธรรมชาติหรือยูเรเนียมค่ะข้อ 2 ค่ะเป็นพลังงานหมุนเวียนซึ่งเขาเรียกว่า renewable energy คือพลังงานที่ใช้แล้วสามารถสร้างขึ้นใหม่เพื่อหมุนเวียนกลับมาใช้ได้อีกเป็นพลังงานที่มีอยู่หรือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเช่นพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานน้ำจากเขื่อนพลังงานใต้พิภพชีวมวลและก๊าซชีวภาพค่ะซึ่งพลังงานหมุนเวียนนี้ล่ะค่ะที่ทั่วโลกของเรา กำลังให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่ง และเจ้าพลังงานหมุนเวียนที่ทั่วโลกนิยมใช้ในปัจจุบัน ก็มี 1. พลังงานน้ำเขาเรียกว่า Hydro Power เป็นแหล่งพลังงานธรรมชาติที่มีให้หมุนเวียนใช้อย่างไม่มีวันหมดทั้งการบริโภคและอุปโภคนั่นเอง รวมถึงยังสามารถใช้เป็นแหล่งพลังงานในการผลิตไฟฟ้า โดยพลังงานที่ได้จากแหล่งน้ำที่รู้จักกันโดยทั่วไปได้แก่ พลังงานน้ำตก พลังงานน้ำขึ้นน้ำลง และพลังงานคลื่น มาถึงตัวพลังงานแสงอาทิตย์นั่นคือข้อ 2 เรียกว่า Solar Energy คือแหล่งพลังงานหมุนเวียนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่มีขนาดใหญ่และมีใช้อย่างไม่จำกัดเช่นกัน สามารถนำมาผลิตไฟฟ้าโดยใช้เซลล์แสงอาทิตย์ หรือเขาเรียกว่าโซลาร์เซลล์ซึ่งสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ทันที หรือจะเก็บไว้ในแบตเตอรี่เพื่อใช้งานภายหลังก็ได้ค่ะ ข้อ 3 เรียกว่าพลังงานลม Wind Energy นะคะ เป็นแหล่งพลังงานที่เกิดขึ้นจากความแตกต่างของอุณหภูมิ และความกดอากาศในแต่ละตำแหน่ง การนำลมมาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าทำได้เลย โดยใช้เทคโนโลยีกังหันลม โดยปริมาณไฟฟ้าที่ผลิตได้จะขึ้นลงอยู่กับความเร็วของลม ความยาวของใบพัด และสถานที่ติดตั้งกังหันลมนั่นเองค่ะ 4 ค่ะ พลังงานความร้อนใต้พิภพ ซึ่งเขาเรียกว่า geothermal energy นั่นคือพลังงานความร้อนที่อยู่ใต้ผิวโลก เช่นเดียวกับน้ำมันปิโตรเลียม แต่อยู่ในรูปแบบของน้ำร้อน หรือไอน้ำร้อนที่พยายามแทรกตัวเข้ามา มาตามรอยแตกของชั้นหินขึ้นมาบนผิวดินนั่นเอง ปรากฏให้เห็นรูปของบ่อน้ำร้อน น้ำพุร้อน ไอน้ำร้อน บ่อโคลนเดือด และแก๊ส และสามารถนำมาใช้ผลิตไฟฟ้าได้ค่ะ 5 ค่ะ พลังงานชีวมวล เขาเรียกว่าไบโอแมส คือพลังงานจากธรรมชาติที่กักเก็บในรูปของสารอินทรีย์ที่ได้จากกากหรือเศษวัสดุเหลือใช้จากเกษตร หรือกระบวนการผลิตทางอุตสาหกรรมและพืชพลังงาน เช่น แกลบ ฟางข้าว ชานอ้อย เศษไม้ กากมันสำปะหลัง ซังข้าวโพด หรือแม้กระทั่งมูลสัตว์ สามารถนำมาผลิตไฟฟ้าได้ 2 ประเภท คือ การเผาไหม้เชื้อเพลิงชีวมวลโดยตรง ซึ่งเขาเรียกว่า direct combustion ซึ่งจะใช้เป็นเชื้อเพลิงของโรงไฟฟ้าชีวมวลค่ะ เรียกว่า biomass power plant และกระบวนการเคมีความร้อน เรียกว่า thermochemical conversion จนได้ก๊าซชีวภาพที่เรารู้จักว่า ไบโอแก๊ส แล้วในส่วนประชาชนอย่างเรา ที่มีใจ อยากจะช่วยให้พลังงานของเรามีใช้ให้นานที่สุด เราก็สามารถช่วยได้นะคะสองคำค่ะ นั่นคือ reuse และ reduce นั่นเอง reuse คืออะไรคะนำกลับมาใช้ซ้ำโดยไม่ต้องผ่านโรงงานผลิตอีก เช่น กระดาษสองหน้า ดัดแปลงเสื้อผ้าตัวเก่า กลับมาใช้ได้อีก รวมถึงการใช้ขวดใบเดิม เติมน้ำดื่มก็ได้นะคะ มาถึง reduce ลดการใช้ ด้วยการลดการใช้ทรัพยากร ลดปริมาณขยะหรือสิ่งที่เหลือใช้ให้น้อยลง เพราะการลดการใช้ก็เท่ากับการลดกำลังการผลิตลงด้วยนะคะ อย่างเช่นการใช้ถุงผ้า การใช้ตะกร้าใส่ของแทนถุงพลาสติก และการใช้ปิ่นโตแทนกล่องโฟมค่ะ คุณผู้ชมคะ แค่เพียงเราคิดว่าจะช่วยลดการใช้นั่นก็ดีแล้ว แต่จะดียิ่งขึ้นว่าเราต้องลงมือทำเอง เพื่อตัวเราและโลกที่สวยงามของเราให้น่าอยู่ค่ะ
ขับขี่ปลอดภัยไปกับปภ.รู้หรือไม่รถจักรยานยนต์เป็นยานพาหนะที่มีสถิติการเกิดอุบัติเหตุทางถนนสูงสุด ซึ่งมักมีสาเหตุมาจากความประมาทของผู้ขับขี่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ขอเตือน 6 พฤติกรรมเสี่ยงที่ควรเลี่ยงเมื่อขับขี่มอเตอร์ไซค์ดังนี้ครับ ไม่สวมหมวกกันน็อกเสี่ยงบาดเจ็บรุนแรงหรือเสียชีวิตเมื่อเกิดอุบัติเหตุ 2. ขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนศรเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุชนประสานงา 3. แซงรถระยะกระชั้นชิด เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชน 4. จี้ท้ายรถยนต์ เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุรถชนท้าย 5. ขี่รถออกจากซอยหรือทางแยกโดยไม่หยุดรถ เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุชนปะทะในลักษณะรุนแรง 6. ถือโทรศัพท์โดยขับขี่รถด้วยมือข้างเดียว เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุรถล้ม จากการเสียการทรงตัว ขอให้ผู้ขับขี่ทุกคนขับขี่มอเตอร์ไซค์อย่างมีสติ เพิ่มความระมัดระวัง และเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงเหล่านี้ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับ ขับขี่ปลอดภัย เมืองไทยไร้อุบัติเหตุ ด้วยความห่วงใยจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปภ.ห่วงใยความปลอดภัยคนไทยทุกคน
ท้ายนี้ลีดอยากจะขอฝากค่ะ เป็นข่าวดีจากธนาคารอาคารสงเคราะห์ เปิดให้เราจับจองสลากออมทรัพย์ชุดใหม่ ได้ทั้งออม ได้ทั้งลุ้น ได้ทั้งเล่นกิจกรรม การเลือกที่จะมาเป็นการออมทรัพย์กับธอส.นั้นมันดีเพราะว่าความเสี่ยงมันต่ำมากออมทรัพย์วันนี้เพื่ออนาคตที่ดีกันวันข้างหน้าวันนี้ Happy Life กับคุณหรีดหมดเวลาลงเสาร์หน้าเรามาพบกัน 7:50 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
Happy Life สุขกับในวันนี้ยิ้มให้วันต่อไปโอบล้อมด้วยรักและจับมือกันไว้เพราะรักนั้นล้นใจ Happy Life กับคุณรี